สวัสดีค่ะทุกคนพี่หญิงนะคะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัด part ที่ หก กันนะคะ ใน part นี้นะ ให้น้องๆอ่านทุกคำนะคะ อ่านทุกประโยคค่ะ เพราะแต่ละประโยคเนี่ยจะมี keyword ของมันนะคะ แล้วก็ให้อ่านรอบเดียวอ่านไปด้วยตอบไปด้วยแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า สวัสดีนะคะ Miss Weather นะคะเขาบอกว่ากรุณารับคำแบบความ sincere thanks นะคะ ก็คือแบบขอบคุณอย่างจริงใจสำหรับการที่ติดต่อพวกเรามาเมื่อวานนะคะ เพื่อที่จะดูแพ็กเกจดีไซน์ไอเดียของพวกเรานะคะ เขาบอกว่ามันแบบมีความสนุกมากเลยนะคะ ในการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับความต้องการนะคะของ The Sour Star Catering นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าพอมีคนนี้ค่ะเขาติดต่อเข้าไปเพื่อที่จะทำเกี่ยวกับแพ็กเกจนะคะไอเดียแบบทำแพ็กเกจต่างๆนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขารู้สึกสนุกมากเลยในการที่จะได้รับรู้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า as I promise ตามที่เราได้สัญญาไว้ก็คือฉันจุดๆนะคะ ข้อมูลให้กับ design team ของพวกเรานะคะฉันอะไรดี ฉันส่งนะคะ ฉันจะส่งหรือว่าฉันได้ส่งไปแล้ว หรือฉันน่าจะส่งไปก่อนหน้านี้นะ อะไรเงี้ย คือเหมือนกับ would have sent หมายถึงว่าเราน่าจะส่งแต่จริงๆไม่ได้ส่งประมาณนี้ค่ะนะคะ ดังนั้นอันนี้ตอบข้อ C ค่ะ เพราะ as I promise นั้นเป็น verb ช่องที่สองนะคะ เป็นอดีตว่าอย่างที่ฉันเคยสัญญาไว้นะคะ ฉันได้ส่งไปแล้วนะคะ ส่งให้กับ design team ไปแล้วค่ะ แล้วพวกเขาก็ตอบกลับมานะคะ โดยบอกว่า packaging นะคะ packaging การพัฒนาแพ็กเกจอย่าง appropriate นะคะ อย่างเหมาะสมเนี่ย มันน่าจะไม่จุดๆๆมันน่าจะไม่รับผิดชอบยากเป็นสัดส่วนหรือว่าผิดพลาดคะ มันน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ในการปรับเปลี่ยนในการแบบพัฒนานะคะ แล้วเขาก็บอกว่า in fact ซึ่งในความจริงแล้วนะคะ มันน่าจะมีตัวอย่างนะคะ sample มาให้กับคุณได้นะคะอย่างน้อยที่สุดก็ประมาณ สิบ วันนี่แหละนะคะ ถ้าคุณติดต่อเขาในตอนนี้นะคะ หมายถึงว่าถ้าคุณติดต่อให้เขาทำเนี่ย ก็น่าจะมีชิ้นงานที่เป็น sample นะคะ เป็นชิ้นงานตัวอย่างเนี่ยมาให้เลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังบอกว่าถ้าคุณสนใจแล้วก็step ต่อไปก็คือให้จัดตารางนะคะ ในการประชุม onsite แบบประชุมเจอกันเลยนะคะ กับ design team ทีนี้เราตอบอะไรตรงกลางดีคะ ประโยคตรงกลางเนี่ยตอบข้อ B ค่ะ ก็คือคุณอยากจะดำเนินการกระบวนการนี้ในเวลานี้เลยไหมนะคะ เพราะถ้าคุณสนใจแล้วก็step ต่อไปก็คือเราจะจัดตารางมาเจอกันนี่นะคะ ทีนี้ wish you would be able to explain your need จุดๆที่ซึ่งตรงนี้นะคะ เขาพูดถึง on-site meeting ซึ่ง on-site meeting กับ design team at which ค่ะ เป็นเขาพูดถึงสถานที่ที่เรา จะสามารถนะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่เราจะสามารถอธิบายนะคะ ความต้องการของคุณได้นะคะ ให้มันแบบว่า more depth นะคะ ก็คือมีความลึกขึ้นอย่างเงี้ยแบบอธิบายได้ละเอียดมากขึ้นนะคะ ให้กับ design team ของเรานะคะ ก็กรุณาติดต่ออีเมลนี้นะคะ เพื่อที่จะหรือว่าโทรหาฉันก็ได้นะคะ เพื่อที่จะ confirm ว่าคุณต้องการที่จะดำเนินการเลยนะคะ โอเค ข้อนี้ก็ตอบตามนี้เลยนะคะ หลายๆ คนก็ตอบถูกนะคะ ก็มีน้องๆบอกว่าพี่อิ๋งขอเฉลยละเอียดได้ไหม อันนี้พี่ก็แปลให้ฟังทุกคำเลยนะคะ ในโจทย์เนาะก็ลองเอาไปทบทวนกันดูนะคะ part นี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง part เก็บคะแนนค่ะ part ที่ หก นะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ ในการทำค่ะทำครั้งเดียวค่อยๆไล่ตอบนะคะ อ่านทุกคำค่ะ ช่วยได้ค่ะ